โอ๊ย Pony นี่พวกเราสองคนอุตส่าห์มาตั้งใจนะ ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก รู้งี้ไปกินร้านแถวบ้านดีกว่า
นั่นสิแย่จังเลยอ่ะเสียความรู้สึกน้องเยลลี่
เสียเวลา
ฟิชชั่นคอฟฟี่สวัสดีค่ะ เชิญด้านในเลยนะคะ เมนูค่ะ ขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ทางร้านมีโปรจับคู่ขนมปังปิ้งกับเครื่องดื่มทุกเมนูราคาเพียง 65 บาท ลูกค้าสนใจรับโปรโมชั่นไหมคะ
เอองั้นเดี๋ยวพี่ขอดูเมนูเครื่องดื่มก่อนนะเดี๋ยวพี่เรียกจ้ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่มารับออเดอร์นะคะ
Pony
อ้าวเยลลี่โย
นึกว่าจะไม่ได้เจอ
เป็นไงบ้าง
โอ้ยโพนี
โอ้ย
่
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สวยขึ้นเป็นกองเลย
อืมนั่นสิ
อุ๋ยพวกแกก็ว่าไป ว่าแต่นี่แกสองคนก็ดูดีขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นว่าเปิดร้านใหม่ก็เลยแวะเข้ามา จัดร้านได้สวยเหมือนกันนะเนี่ย แบบเนี้ยลูกค้าต้องเยอะแน่เลย
จ้ะ เอ๋ยยังไงก็ฝากแนะนำร้านด้วยนะ
ได้สิ
แล้วฟรีปะล่ะ
เนี่ยถ้าฟรีนะจะแนะนำให้เลย
โอ้ยล้อเล่นน่ะ เพื่อนเปิดร้านใหม่ทั้งทีจะกินฟรีได้ยังไง
เออเออใช่ใช่ใช่
อืมงั้นก็เชิญตามสบายเลยนะ มีอะไรเรียกเราได้
จ้ะ สั่งไหม อืม
น้องรับออเดอร์จ้า
ค่ะ
น้องคะเอาชาพีชเย็นหนึ่งค่ะ
ชาพีเย็นหนึ่ง
แล้วก็ครีมมี่โอริโอหนึ่งค่ะ
เอาด้วยเอาด้วย
เป็นสองค่ะน้อง
สองนะ
เออแล้วก็พี่ขอเป็นเมกาโน่อีกหนึ่งจ้ะ
รับขนมหวานเพิ่มไหมคะ
เอาไหม
งั้นเอาเค้กที่มีทั้งหมดในตู้อะมาอย่างละชิ้นนะ
ได้เลยค่ะเค้กอย่างละชิ้นนะคะขออนุญาตทวนรายการนะคะมีชาพีชหนึ่งครีมมี่โอริโอสองนะคะแล้วก็อเมริกาโน่หนึ่งแล้วก็เค้กในตู้อย่างละชิ้นนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเอาคุกกี้มาอีกสองกล่องจ้ะ
คุกกี้อีกสองนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
วันนี้20แก้วของเราได้ยังจ๊ะ
ใกล้ได้แล้วจ้านั่งรอแป๊บนึงนะ
โยแกดูผู้หญิงคนนั้นสิ สั่งไปทำอะไรเยอะแยะ
สงสัยเอาไปอาบมั้ง
เออ Pony ของเราอีกหนึ่งแก้วนะเอาเหมือนเดิมเลย
ได้จ้าชาเขียวเย็นหวานน้อยนะ
อืมน่ารักที่สุด Pony เดี๋ยวฉันมานะโทรศัพท์แป๊บนึง
จ้า
น้ำได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ อเมริกาโน่ค่ะ อันนี้ชาพีชแล้วก็โอริโอค่ะจ้ะเดี๋ยวขนมหวานรอสักครู่นะคะ คุณ Pony คะเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
ไม่เป็นไรอุ้มเดี๋ยวอุ้มไปทำน้ำต่อให้พี่นะเดี๋ยวพี่ไปเสิร์ฟให้
อ๋อได้ได้
โอเค
อ๋อ
ขนมหวานมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
เดี๋ยวฉันช่วย
ช่วยนะ
จริง เป็นไงรสชาติถูกปากไหม
ที่สุดเลยคุณเพื่อน
จริงอร่อยมาก
จริงเหรอ
อืมว่าแต่ผู้หญิงคนเมื่อกี้ใครเหรอทำไมดูสนิทกับเธอจัง
อ๋อปอน่ะเป็นเพื่อนสมัยที่ทำงานด้วยกัน
อ๋อ สั่งเยอะเนาะถ้าทางจะได้ส่วนลดเยอะ
อืม จริง งั้น ส่วนลดของพวกเราอ่ะก็ขอบ้างนะนิดนึง
คุณ Pony คะของคุณปอเรียบร้อยแล้วค่ะ
จ้า งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะ
เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ
อ่ะมาพอดีเลยอ่ะปอชาเขียวเย็นหวานน้อย อีก20แก้วที่เหลือเดี๋ยวให้น้องเอาไปไว้ที่รถให้นะ
อืมคิดเงินเลยนะ
จ้ะ ทั้งหมด400 บาทจ้ะ
หืมนี่แกคิดผิดหรือเปล่า
ถูกแล้ว
อืมแอบลดให้ฉันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยแกก็อยากจะลดให้อ่ะครั้งที่แล้วที่แกมารีวิวให้คุณเข้ามาที่ร้านเต็มเลย
ทำมาเป็นอยากจ่ายเต็มทั้งที่เขาก็ลดให้แล้วแท้
สงสัยอยากอวดรวยแหละเยลลี่ ถ้าเป็นฉันนะเขาลดให้ขนาดเนี้ยฉันขอต่ออีกนะเผลอๆได้กินฟรีนะเธอ
ๆจริง
ได้ยังไงล่ะ Pony ของซื้อของขายจะมาลดให้ได้ยังไง ยิ่งเป็นเพื่อนกันนะก็ต้องช่วยอุดหนุนกัน ฉันขอจ่ายราคาเต็มเลยนะ เดี๋ยวฉันโอนให้เลย900ใช่ไหม
โหแกโอนมาเยอะจัง
ที่เหลือเป็นทิปให้น้องอุ้มนะ
อืมแล้วแต่แก
เออแล้วครั้งต่อไปอ่ะถ้าแกลดให้อีกนะ ฉันจะไม่มาช่วยรีวิวแล้วนะ
อืมขอบคุณมากนะ ถ้าครั้งหน้าร้านฉันขายดีอ่ะฉันจะขอให้เธอมาช่วยรีวิวให้อีกนะแต่รอบเนี้ยเธอต้องรับเงินด้วยนะ
ได้เลยงั้นฉันไปก่อนนะ
จ้า
เยลลี่ฉันอิ่มแล้วอ่ะไปกันเถอะ
Pony จ้าพวกเรากินเสร็จแล้วอ่ะ
จ้า
ฉันอิ่มมากเลยอ่ะ อิ่มเลยเนี่ยอิ่มมาก
ทั้งหมด550 บาทจ้ะ
500เลยเหรอ ลดให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
นั่นสิเพื่อนกันแท้ๆอ่ะคิดเต็มราคาขนาดนี้เลยเหรอส่วนลดสักนิดนึงก็ไม่มี
เออฉันก็อยากลดให้พวกแกอยู่นะแต่ร้านฉันน่ะเพิ่งเปิดมาใหม่ค่าใช้จ่ายก็เยอะ หวังว่าพวกแกจะเข้าใจนะ
Pony นี่เพื่อนนะและอีกอย่างอ่ะพวกเราสองคนก็ได้ยินนะที่เธอคุยกับผู้หญิงคนนั้นอ่ะเธอลดให้เขาตั้งเยอะ
ก็ปออ่ะเขามารีวิวร้านให้
เอ้าเราก็ถ่ายรูปเช็คอินให้เธอนี่
โอ๊ย Pony นี่พวกเราสองคนอุตส่าห์มาตั้งไกลนะ ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก รู้งี้ไปกินร้านแถวบ้านดีกว่า
นั่นสิแย่จังเลยอ่ะเสียความรู้สึกน้องเยลลี่
เสียเวลา
เออ เห็นว่าพวกแกมาไกลงั้นมื้อนี้ฉันเลี้ยงละกัน
ให้มันได้แบบนี้สิเพื่อนรัก
ใช่
กาแฟก็อร่อย เค้กก็รสชาติดี แถมเจ้าของร้านยังใจดีอีก วันหลังนะ เดี๋ยวพาเพื่อนมาเยอะๆดีกว่า
จริงเดี๋ยวมาใหม่ไปวันนี้กลับดีกว่าไป อุ๊ยขนมที่เหลือขอนะ
อันนี้ไปด้วยไหม
จ้ะ
อันนี้ยังไม่ได้แกะเอาไปแล้วกันเนาะ
กลับแล้วนะ
ไปก่อนนะ Pony
เพื่อนเปิดร้านทั้งที จะให้มากินฟรีได้ยังไง นี่ค่าอาหารกับเงินทิปน้องนะ แกต้องเจอเพื่อนแบบพวกฉันอีกเยอะ และการที่แกปฏิเสธพวกฉันแบบนั้นน่ะ ถูกแล้ว ร้านแกอร่อยทุกอย่างเลย ไว้จะมาอุดหนุนใหม่นะเพื่อน love love
แกสองคนเนี่ยนะอำฉันอยู่เรื่อยเลย